มาม่าหอยลายผัดฉ่าครับทุกคนหอยลายตัวใหญ่มากโอ้โห มาเดี๋ยวเรามากินกันแซ่บๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับมาม่าผัดหอยลายครับผมเป็นผัดฉ่านะครับทุกคนโอ้โหน่ากินมากนึกอยากจะกินครับทุกคนไปได้หอยลายตัวบึ้มมาเลยครับทุกคนได้มาจากตลาดสามย่านเท่าขนาดเนี่ยเท่ากับเหรียญ10นะ2เหรียญนะครับทุกคนดูสิเหรียญ10เนี่ย1 2นะฮะ2ครึ่งด้วยซ้ำไปนะกิโลละ200ครับไปหาซื้อกุ้งลายเสือที่ตลาดสามย่านก็เลยไปเจอก็เลยแบบอุ้ยได้มาทุกคนมากินกันครับมาม่า3ห่อ อร่อย พริกไทยฮะ หอยลายบึ้มจึง สดเด้งมาก ใส่กระชายโหระพาเข้าไปครับ มาครับทุกคนกินไปด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับผมทุกคนที่กำลังดูคลิปอยู่ เหมือนสีจะไม่จัดจ้านนะทุกคนแต่ว่ากี้ผัดอร่อยมาก ผัดเองอะเนาะ ตัวนี้หอยเต็มฝามาก บึ้ง หอยเด้งใส่หน้าทุกคน อันนี้ใช้ไวๆรสหอยลายผัดฉ่าทุกคน ซองสีแดงอ่ะอร่อยเนาะ กัดพริกไทยเข้าไปแล้ว หอมมาก แต่ทำไมเวลาเอามาผัดปุ๊บอะ มาม่ามัน ไอตัวผงอะครับมันไม่ออกสีเลยอะ <laughs> แต่ถ้าเราแบบว่าลวกแล้วคลุกอะมันจะออกเป็นสีแดงๆเนาะทุกคนเนาะ ฟินมาก เดี๋ยวจะลองซูเส้นแบบ มาวินฟินเวอร์ มันไม่ขึ้น เห็นแล้วแบบต้องจัดมาเลยครับตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วตอน ไปซื้อมามันแบบสดมากครับ แบบยังแลบลิ้นออกมาอยู่ข้างนอกอยู่เลยครับ <laughs> ล้างหอยไม่ดียังมีเศษดินอยู่บ้าง <laughs> หอมครับ ยิ่งเอามาผัดกับพวกเครื่องต่างๆอร่อยลงตัว กิโลหนึ่งได้ไม่กี่ตัวหรอกครับ เพราะมันตัวใหญ่ เปลือก7ขีดเนื้อ3ขีด <laughs> แต่ก่อนเอาเครื่องปรุงของตัว มาม่าลงอ่ะกี้ก็ ผัดหอยลายให้เขามีรสชาติก่อนนะฮะ เพราะไม่งั้นมาม่าเราจืดแน่นอน หอยแน่นๆหอยฟิตฟิต พริกไทยสดๆเขาจะมีกลิ่นแบบ หอมๆซ่าๆแต่ไม่ได้เผ็ดนะฮะ หอยมันใหญ่จริง เส้นมาม่า3ห่อใหญ่ๆ เต็มฝาทุกฝาครับ เวลาซื้อของแพงๆหรือของสดที่ดูมีราคาครับ แต่ถ้าเราได้กินแบบคุณภาพเน้นๆอ่ะ พี่ว่าคุ้มมาก เคยซื้ออาหารทะเลสดที่แบบราคาถูกอะทุกคน ไม่ได้ว่านะ แต่ว่ามันกินได้แบบ สมมติว่าซื้อมา1โล โอ้โห คัดทิ้งไปเกือบครึ่งอะฮะ เนี่ยไม่มีตัวไหนเสียเลยครับตั้งแต่กี้กินมา ดีใหญ่เด้งทุกตัวครับ brand ambassador ตลาดสามย่านต้องเข้าแล้วนะครับ <laughs> อตกอีกหนึ่งครับ พริกไทยปิดท้ายครับ แล้วครับทุกคนเรียบร้อยครับ ผัดหอยลายผัดฉ่านั่นแหละครับมาม่าผัดฉ่าหอยลายอร่อยครับทุกคนยังไงถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับเดี๋ยวกี้จะได้ไปสรรหาวัตถุดิบดีๆอร่อยๆมากินกันกับทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันได้เดินต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มารับชมวันนี้นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย